สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกช่องโจ้สองศรีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับงวดที่แล้วนะครับให้ไป147นะครับวันนี้มีหวยลาวนะงวดที่แล้วให้ไป147นะครับออกไปที่470นะครับใกล้เคียงถือว่าใกล้เคียงนะวันนี้มีลาวนะครับลาวพัฒนา สายลาวทุกท่านนะครับวันนี้เตรียมตัวเลยครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ คำเตือนก่อนนะครับหวยเป็นเพียงแนวทางของตัวเลขนะครับก็ สมาชิกทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับก็ ทางโจ้สองศรีแล้วก็หวยเด็ดสองศรีเนี่ยมันไม่ใช่ผู้วิเศษมาจากไหนเนาะ จะทำให้ทุกท่านถูกหวยได้เนี่ยนะก็ดูแล้วประกอบการตัดสินใจนะไปเทียบกับสูตรอื่นๆที่เราไปเจอในเน็ตนะสูตรของชาวบ้านเขาดูว่า สูตรมันตรงกับของเราไหมนะครับไอ้สูตรที่ผมคำนวณได้มันไปตรงกับบ้านเลขที่หรือว่าอายุหรือว่าทะเบียนรถอย่างเงี้ยค่อยซื้อนะไม่ใช่ใส่มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถซื้อตามนะ หวยลาวก็ยังเป็นอีกหนึ่งหวยที่ยังไม่ถูกกันนะครับฮานอยนะครับก็ยังถูกบ้างนะครับแต่เมื่อวานฮานอยน่าจะหลุดหมดนะเดี๋ยววันนี้ไม่ได้ลงฮานอยนะครับฮานอยเดี๋ยวสรุปฮานอยให้ตอนสุดท้ายแล้วกันนะ อ่ะทีนี้มาดู หวยลาวพัฒนาวันนี้ดีกว่าเนาะ หวยลาวพัฒนาออกพรุ่งนี้นะแต่ว่าผมลงคลิปให้วันนี้นะครับก็ ครั้งที่แล้วนะครับจะใช้หลักการคำนวณเหมือนเดิมเลยใกล้ๆเคียงกันเลยนะครับก็ คำนวณนะครับก็จะใช้3ตัวบนนะ2 8 5 4 7 0นะครับหวยที่ออกไป2 8 5 4 7 0 2 8 5 4 7 0 2 8 5 4 7 0นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มที่หลักหน่วยก่อนแล้วกันนะครับหลักหน่วย ที่คำนวณได้นะครับ บวก7นะบวก7นะครับส่วนหลัก10หลัก10ก็จะใช้ นี่ครับสูตรเดิมเลยสูตรเดิม บวก1ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยก็จะเป็นสูตรเดิมนั่นแหละครับแต่ว่าผมจะลดไป1แต้มนะครับ ปุ๊บ บวก2นะครับ ส่วนหลักร้อยเราจะใช้หลักหมื่น หลักหมื่นหน่วย10ร้อยพันหมื่นหมื่นนะครับหมื่นคูณไปที่4 10 10คูณ3แล้วก็หลักหน่วย เขียนอย่างนี้ไม่งงเนาะ บวกด้วย7คงที่นะครับ นี่ตัวใหญ่พอไหมหลายคนบอกว่า แอดมินช่วยเขียนตัวใหญ่ๆหน่อยครับผมก็เขียนเนี่ยใหญ่ได้สุดแล้วแค่นี้ครับเนี่ยใหญ่ได้แค่นี้นะ อ่ะทีนี้มาดูก่อนมาดูหลักหน่วยนะหลักหน่วยที่ผมคำนวณได้ก็จะเป็น8บวก8บวก0บวก0บวก0บวก7คงที่ครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับลองกดเครื่องคิดเลขตามนะครับก็จะเป็น เท่าไหร่เนี่ย5บวก3เป็น23นะครับ23ถูกไหมลองกดเครื่องคิดเลขตามนะ ส่วนหลัก10นะครับก็จะใช้หมื่นพันบวกกัน2ครั้งนะครับ5บวก5บวกด้วย7บวกด้วย0 3ครั้ง บวกด้วย1คงที่นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ5บวก5เป็น10 10บวก10บวก7เป็น17 17บวก1เป็น18นะครับ18นะครับอ่ะอีกตัวหนึ่งจะเป็นหลักร้อยนะครับหลักร้อยที่เราผิดกันนะงวดที่แล้วผมให้เป็น1มันออกไปออก0นะครับก็ มาแก้มือตัวนี้นะครับแก้มือตัวนี้ก็จะเป็น2บวก0บวก2คงที่ ได้เท่ากับ4นะครับได้ค่าเท่าไหร่ผมลดไป1แต้มนะ4ลดไป1ก็เหลือ3ส่วนหลัก4ตัวนะเอาใจสาย4ตัว4ตัวก็ นะครับ4ตัวก็8คูณ4 8 4เท่าไหร่ครับพี่8 3 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32ใช่ไหมอาจารย์8 4 32นะครับเอามาเฉพาะเลข2นะครับ บวกด้วย7 1 7 7 2 14 7 3 21นะครับก็เป็น21นะครับบวกด้วย7คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ครับก็คือเลข0ตัวเดียวครับ นี่เลยนะครับก็จะได้หลัก ร้อย นะครับหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับสรุปนะครับสรุปออกมา ดังนี้นะครับ สรุปหวยลาวนะครับสรุปหวยลาว สรุปลาวพัฒนา 20/5/64นะครับสรุปหวยลาว นะครับใครดูต่อจนจบวันนี้มีฮานอยให้นะฮานอยก็จะลงไปให้ สรุปนะครับ4ตัวบนก็จะได้0 4 8 3แล้วก็0 3 8 3 3ตัวบนก็จะได้2ตัวออกมาก็คือ4 8 3 3 8 3 2ตัวบน นะครับก็จะได้8 3ตัวเดียวครับ อันนี้3ตัวบนนะ3บน ประมาณนี้ส่วน2ตัวล่าง2ตัวล่าง นะครับก็จะได้0 4แล้วก็0 3นะครับ2ตัวนะครับ ตัวนี้ซื้อได้เลยครับหาซื้อตามลอตเตอรี่ตามอะไรได้เลยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ลอตเตอรี่ดิ ก็ซื้อตามสลากกินแบ่งของรัฐบาลลาวนะครับ นะครับอย่าลืมนะครับทาง โจ้สองศรีแล้วก็หวยเด็ดสองศรีไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นหวยใต้ดินหรือว่าการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวต่อไปมาดูหวย ฮานอย ทีนี้มาดูหวยฮานอยนะครับหวยฮานอยวันนี้วันที่19นะครับก็จะได้ตัวเด่น รอง
ใส่เลขหน้า
เด่น รอง เด่น
เลขหน้า
รอง
ไม่เลขหน้าไม่ให้
วันนี้ไปเร็วๆนิดนะครับตัวเด่นของเราก็จะได้เล่น 2 2อีกแล้ว
พอใส่ปั๊บ
ทำเป็น 3-4 อาทิตย์เลยนะ
3
เพราะไอ้นี่แบบเมื่อกี้เลยเส้นหายอะไร
1 0แล้วก็4นะครับตัวเด่นก็จะออกมาประมาณนี้ครับตัวเด่น
แล้วให้ขอเลขาคนหนึ่ง
ให้เน้นนะครับตัวเด่นนะครับ
ให้ยกมือทำกันเอง
ตัวเจาะนะครับก็จะได้เป็น2 1 2 3 2 4 2 5
ปลาไว้เปล่า
2 6
ไม่กลับกี่โมงอ่ะ
3 1 3 2 3 4
เสร็จกลับก็5 โมงเย็น
3 5 3 6
ไอ้ปิ้นแล้วแต่ปัญหาคือ
0 1
มันยังเคาะเส้นหายเส้น
0 2 0 3 0 4
ไฟล์ปิ้นไปแล้ว
0 5 0 6นะครับฮานอยวันนี้ นะครับเลือกเลยเลือกที่ชอบได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้ทางโจ้สองศรีแล้วก็หวยเด็ดสองศรีต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะวันนี้สวัสดีครับ รวยรวยรวยพรุ่งนี้